มยังปฏิทานคาทายโยภนามาเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิง เทพยดาทั้งหลายเหล่าใด มีปกติอยู่ในวิหารสิงสถิตที่เรือนพระสถูปที่เรือนโพ ในที่นั้นนั้นตาธรรมตาเนนะภวันตุโปชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดเล เทพยดาทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้อันเราทั้งหลายบูชาแล้วด้วยธรรมทานขอจงทำซึ่งความสวัสดี ความเจริญในมณฑลวิหารนี้เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกาพระภิกษุทั้งหลายที่เป็นเถระก็ดี ที่เป็นปานกลางก็ดีที่เป็นผู้บวชใหม่ก็ดี อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่เป็นทานาธิบดีก็ดีพร้อมด้วยอารามิกชนก็ดี คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชนทั้งหลายเหล่าใด ที่เป็นชาวบ้านก็ดีที่เป็นชาวต่างประเทศก็ดี ที่เป็นชาวนิคมก็ดี ที่เป็นอิสระเป็นใหญ่ก็ดี ขอชนทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีสุขเถิด ชาลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นชลาภุชากำเนิดก็ดี ที่เป็นอันดชากำเนิดก็ดี ที่เป็นสังเสทชากำเนิดก็ดี ที่เป็นโอปปาติกากำเนิดก็ดี นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้อาศัยซึ่งธรรมอันประเสริฐเป็นนิยานิกธรรมประกอบในอันนำผู้ปฏิบัติให้ออกไปจากสังสารทุกข์จงกระทำซึ่งความสิ้นไปพร้อมแห่งทุกข์เถิด ทาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทราจะปุคลา ขอธรรมของสัตบุรุษทั้งหลายจงตั้งอยู่นานขอบุคคลทั้งหลายผู้ทรงไว้ซึ่งธรรมจงดำรงอยู่นานสังโฆโหตุสมโควะอาทายะจะหิตายะจะ ขอพระสงฆ์จงมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันในอันทำซึ่งประโยชน์และสิ่งอันเกื้อกูลเถิด อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน ขอพระธรรมจงรักษาไว้ซึ่งเราทั้งหลายแล้วจงรักษาไว้ซึ่งบุคคลผู้ประพฤติซึ่งธรรมแม้ทั้งปวง พุทธิงสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเต ขอเราทั้งหลายพึงถึงพร้อมซึ่งความเจริญในธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศไว้แล้วปาสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา สัมมาตารังปเวชันโต กาเลเทโวปวัสสโต ขอฝนทั้งหลายจงหลั่งลงตกต้องตามฤดูกาลพุทธิภาวายสัตตานังสามิทังเนตุเมทะเนงขอฝนจงนำความสำเร็จมาสู่พื้นปฐพีเพื่อความเจริญแก่สัตว์ทั้งหลายมาตาปิตาจะอัตตรชังนิจังรักขันติปุตตกังมารดาและบิดาย่อมรักษาบุตรที่เกิดในตนเป็นนิจฉันใด เอวังธัมเมนะราชาโน ปราชังรักขันตุสัพพทา ขอพระราชาจงปกครองประชาชนโดยชอบธรรมในการทุกเมื่อฉันนั้นตลอดกาลเทอญ